นำไข่มาตี ไข่สองฟองนะคะ ตีให้เข้ากัน โดยส่วนตัวจะไม่เติมอะไร เนื่องจาก เวลาที่ทานเราค่อยเติมไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเค็มไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ จะตีไข่เปล่าๆเพื่อทอด มุมไหนกล้องบัง นะคะตั้งกระทะ พอร้อนได้ที่เราก็เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่ากระทะนี้เป็นกระทะ เอ่อ แบบไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้เป็นเขาเรียกเคลือบเซรามิก แต่ก็ใส่ไปหน่อยเพราะว่าถ้า ทอดไข่แล้วไม่ใส่น้ำมันเลยมันก็ไม่อร่อยเลยค่ะ ให้ไฟแรงนิดนึง เราก็เอาไข่ เทลงไปสูงๆ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนอะไรมากมายค่ะ ให้เขาพอร้อนๆนิดๆหน่อยๆไม่ต้องร้อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เราทอดไฟอ่อนๆนะคะนี่ไฟ เบาสุดละ เทไข่ลงไป เราก็เอาฝาปิดค่ะ ฝาปิดเพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้เขาอบไอน้ำอบความร้อนฝาก็ฝาหม้อหุงข้าวฝาอะไรเนี่ยค่ะ ปิด เราคอยดูนะคะก็ค่อยๆร้อนจาก ก้นกระทะขึ้นมาถ้าเราไฟแรงๆมันจะไม่ฟูแล้วมันก็จะไหม้ซะก่อน ไข่ก็จะไหม้ซะก่อนก่อนที่มันจะสุกฟูสวย นี่บังเอิญฝาหม้อใสเนาะจะได้เห็นว่า มันจะค่อยๆฟูขึ้นมาจะค่อยๆสุกให้ทั่วๆ ทอดไข่ให้ฟูสวยนิ่ม ไม่จำเป็นต้องไฟร้อนแล้ว ใส่ลงไปค้มๆๆอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ แต่แบบนี้ก็อร่อยได้การที่ไม่ปรุงรสไข่เพราะว่าบางครั้ง เค็มไป อะไรไปใส่ซอสใส่อะไรมากไปสีไม่สวยแต่อันนี้ถ้าเราทอดแบบนี้ แล้วเราใส่ซอสไปข้างๆจาน เพิ่มซอสพริกซอสมะเขือเทศลงไปเอาไปให้เขาจิ้มเองตักเอง น้ำปลาพริกเองอะไรเงี้ยจะโอเคกว่าเพราะว่าเขาได้เลือกในสิ่งที่เขา คิดว่าอร่อยแล้วใช่ไหมคะถ้าเราไปเติมให้บางครั้งมันเค็มไป มันสีไม่สวยด้วย จะทอดไข่ด้วยวิธีนี้ตลอดค่ะเห็นไหมคะอ่าด้านนี้ กำลังสุกเห็นไหมคะเนี่ยตึ๊กตึ๊ก ไข่กำลังสุก เวลาอยู่หอพักเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายเห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ทานไข่ฟูได้ละ ไข่กำลังฟูขึ้นฟูขึ้นค่ะ เรายืนบังแสงอ่าประมาณนี้ นะคะเริ่มสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปกลับไม่ต้องไปอะไรมันบ่อยให้สุกไปข้างหนึ่งแล้วกลับพลิกทีเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้ยังดูยังไม่สุกค่ะดูเหลืองๆก่อนนะ เดี๋ยวพอพลิกอีกข้างจะฟูฟ่องเลยไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ อย่าใส่น้ำมันเยอะ การเลือก เอ่อภาชนะที่ใช้ผัดใช้ทอดก็เหมือนกันพยายามใช้ภาชนะที่มัน ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ อย่าไปใช้แบบ เยอะๆแล้วมันก็ตกค้างที่เราเราก็ต้องกินแต่ไขมันใช่ไหมคะ อันนี้ เราไม่ได้ไขมันมากมายเพราะว่ากระทะมันก็ช่วยเราในส่วนหนึ่งแล้ว นะคะมันก็จะค่อยๆเกรียมค่อยๆสุกลงไปเรื่อยๆเราจะได้ไข่ที่นุ่มอร่อยแล้วก็เกรียม กรอบนอกนุ่มใน นะคะเริ่มฟูๆขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ข้างในอ่าค่ะเดี๋ยวขอกลับแป๊บนึงค่ะกลับด้านแป๊บนึง ด้านมาแล้วไหม้นิดนึงเนื่องจากคุยนานไปอันนี้ค่ะเดี๋ยวฝาปิดไว้จะได้ไม่สลด ฝาปิดทุกอย่างจะค่อยฟู นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะขึ้นมาแล้วฟูใหญ่เลยค่ะฟูเต็มกระทะเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะดูด้านนี้ดูด้านนี้จะเห็นไหมคะ ฟูแล้วค่ะฟูฟอกขึ้นมาเลย เห็นไหมคะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องใช้น้ำมันเยอะ ไม่จำเป็นเลยว่าต้องใช้กระทะ แพงๆดีๆอะไรมากมายเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะ ดูความฟูของเขานะคะ ดูด้านข้างสิคะ เห็นไหมคะ ดูด้านข้างสิคะฟุบฟุบฟุบ กินกับข้าวสวยร้อนๆน้ำพริกเผานิดหน่อย ในวันฝนตกแบบนี้โอ้อร่อยน่าดู นี่ค่ะนี่ เห็นไหมคะ รอบด้านด้านนี้ค่ะเนี่ยฟูจนขึ้นมาถึงข้างๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อ่าให้ชัดๆนี่ค่ะฟูขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวจะ ฟูใหญ่เลยฟูเป็นเค้กขนมเค้กเลยค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เพราะว่าคงด้านในจะได้เอาได้ละ ปึ๊บเนี่ยค่ะดูสิคะ ฟูไหมคะ ฟูไหมคะสวยไหมคะน่าทานไหมคะเนี่ยกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โหดูเนื้อสิคะเนี่ยดูเนื้อสิคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยค่ะฟูขึ้นมา เห็นไหมคะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ โอ้โหฟูน่าดูค่ะเนี่ยดูสิคะ ดูนะคะดูสิคะเนี่ยดูสิคะ นี่ค่ะ โอ้โหดูสิคะเป็นเค้กเป็นขนมเค้กเลยค่ะ อ่าข้างในยังไม่สุกดีเราก็เอาไว้อีกค่ะ เดี๋ยวขอดูนะคะกลับข้างในดูนิดนึง โอ้โหเกรียมหน่อยแล้วแต่เราจะชอบนะคะอันนี้ยังขอไว้อีกนิดนึง ขอไว้อีกนิดนึงก็ปิดฝาอีกหน่อยนึงค่ะ ปิดฝานิดนึงอยากชอบที่เกรียมๆหน่อย แล้วก็ ตักใส่ข้าวสวยร้อนๆราด เอ่อซอสมะเขือเทศซอส เอ่อ น้ำปลาพริกมะนาวโอ้โหแค่นี้ก็ ในวันฝนตกแบบนี้ก็สุดๆแล้วค่ะอร่อยที่สุดแล้วค่ะ โอ้โห ฝาชามนี่มัน <laughs> cooking อัด cooking เป็นไม่ใช่ฝาของมันหรอกค่ะเอามาฝาฝาของอย่างอื่นเอามาปิด อะค่ะเดี๋ยวดูนะคะเวลาเขาจะตักขึ้น เราก็ปิดเปิดฝาเนี่ยค่ะฟูฟอกเลยนะคะเห็นไหมคะ ใครบอกว่า เออทอดไข่แล้วต้องใส่น้ำมันเยอะต้องอย่างเทคนิคอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณดูนะคะเนี่ย คุณดูนะคะ ว่าไข่สองฟองนะคะเนี่ยนี่ค่ะ ดูข้างล่างค่ะ ไข่สองฟองนะคะไม่ใช่ไข่มากมาย อ้าวใส่จาน ใส่จานสวยๆอ่ะสะเด็ดน้ำมันนิดนึง โหขนาดนี้ยังมีน้ำมันเลยเห็นไหมคะเนี่ยเราไม่ควรจะทานน้ำมัน ขอสะเด็ดน้ำมันนิดนึงขอเทน้ำมันออกค่ะ โอ้น้ำมันไหลออก เทน้ำมันออก นี่ค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยไปเลย ดูด้านหลังนะคะกลับให้ดู โอ้โห ดูสิคะ น่าทานไหมคะเนี่ย ข้าวสวยร้อนๆน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกมะขาม เข้ากันเข้ากันเนาะ นะคะใครชอบก็กด เอ่อติดตามกด ไลค์กดแชร์บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าสุนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะจะไปทานไข่เจียวน้ำพริกเผา กับเอ่อน้ำปลาพริก อร่อยอร่อยแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกดติดตามด้วยนะคะลูกๆหลานๆ